สถานการณ์น้ำท่วมหลายจุดในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตตอนนี้ก็เริ่มคลี่คลายแล้วนะคะ แต่ก็ยังคงมีคำเตือนค่ะ ให้เฝ้าระวังฝนตกหนักอีกในช่วงระหว่างวันที่ 3 ถึงวันที่ 8 กรกฎาคมนี้นะคะ ติดตามจากคุณพัชราจิตคำค่ะ รายงานสดจากตำบลกมลาอำเภอกะทู้จังหวัดภูเก็ตค่ะ คุณพัชราคะ
คำเตือนเฝ้าระวังที่กำลังจะมาถึงค่ะก็ทำให้ชาวบ้านที่นี่ค่อนข้างกังวลทีเดียวค่ะพวกเขาเสนอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นเข้ามาขุดลอกคูคลองค่ะเพราะว่าตอนนี้ในคูคลองนั้นเต็มไปด้วยดินทรายค่ะทางนี้ก็เพื่อที่จะรับมือสถานการณ์น้ำที่จะมาถึงค่ะ นี่เป็นสภาพความเสียหายหลังเกิดน้ำป่าไหลหลากเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะแสดงให้เห็นถึงความรุนแรงทั้งต้นไม้หินขนาดใหญ่แล้วก็ดินทรายถูกน้ำพัดลงมา บริเวณสายน้ำตกที่เคยเป็นร่องน้ำขนาดเล็กตอนนี้กลายเป็นทางขนาดใหญ่ค่ะสวนผลไม้และสวนยางพาราบ้านเรือนได้รับความเสียหายรวมทั้งฝายกั้นน้ำก็พังทลายลงมาเช่นเดียวกันค่ะ ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าค่อนข้างกังวลค่ะหลังมีประกาศให้เฝ้าระวังฝนตกหนักในวันที่ 3-8 กรกฎาคมนี้อาจจะทำให้เกิดความเสียหายเพิ่มขึ้นเพราะว่าตอนนี้คูคลองนั้นเต็มไปด้วยดินทรายจึงขอให้มีการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าค่ะ ดูแล้วเนี่ย
ตอนนี้คือต้องลอกคลองก่อนเลยนะครับ ที่ผ่านมาคือ ไม่ทราบว่าพื้นที่เขาได้ลอกคลองบ้างไหม เพราะว่าแล้วก็กมลามันเสียอย่างหนึ่งคือข้างล่างครับมันจะเป็นคอขวดนะครับ แต่ข้างบนมันจะเป็นแบบกว้างคลองใหญ่ แต่ข้างล่างมันจะเป็นคอขวด เลยน้ำมันจะไปอัดอยู่ที่หมู่บ้านนะครับ
ขณะที่ชุมชนวัดบ้านดอนตำบลเทพกระษัตรีอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตซึ่งเป็นชุมชนรับน้ำก่อนลดระบายลงทะเลค่ะก็ใช้เวลาทั้งวันนี้ในการทำความสะอาดหลังน้ำลดเมื่อคืนนี้มีการนำข้าวของที่เสียหายออกมากองทิ้งไว้ค่ะชาวบ้านบอกว่าที่นี่เป็นพื้นที่รับน้ำเดิมมีพื้นที่ทุ่งนาแล้วก็สระบัวหลวงค่ะที่ทำหน้าที่รับน้ำทำให้เกิดน้ำไม่เกิดท่วมขึ้นแต่ระยะหลังค่ะก็พบว่ามีการกว้านซื้อที่ดินเพื่อก่อสร้างอาคารหมู่บ้านมีการถมที่ดินจนไม่มีพื้นที่รองรับน้ำอีกขณะเดียวกันคูคลองก็ไม่มีการขุดลอกทำให้น้ำท่วมสูงแล้วก็ไหลเร็วค่ะจนทำให้เกิดความเสียหายขึ้น
ท่วมบ่อยก็ ตอนนี้มันฝนตกนิดนึงมันก็จะท่วมเพราะว่าพื้นที่ เก็บน้ำ มาเขาก็มาสร้าง จัดบ้านจัดสรรรีสอร์ทพวกอะไรมันถมหมดแล้วเป็นวิลล่าเป็นอะไรหมดอ่ะคือคราวนี้พื้นที่เก็บกักน้ำมันก็ไม่มีคือตกมานิดหน่อยมันก็จะเริ่มขึ้นมารวดเร็วมากเลยเพราะช่วงนี้เพราะว่า คลองก็เส้นทางมันแคบเพราะว่านายทุนก็ถมไม่มัน ทางราชการก็ไม่ได้ กัน คลองไว้อะไรเงี้ย
ที่นี่ จากการสำรวจคูคลองใกล้ชุมชนนี้ค่ะก็พบว่าทั้งสระน้ำบ้านดอนแล้วก็คลองบ้านดอนมีทั้งขยะผักตบชวาแล้วก็วัชพืชจำนวนมากอยู่ตามลำคลองค่ะเมื่อสอบถามชาวบ้านใกล้เคียงก็ต่างบอกตรงกันค่ะว่าไม่เคยเห็นการดำเนินการขุดลอกหรือว่าดำเนินการใดๆเลย ส่วนที่มีการประกาศให้เฝ้าระวังฝนตกหนักในช่วงวันที่ 3-8 กรกฎาคมนี้มีคำสั่งจากผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตค่ะให้เตรียมพร้อมติดตั้งเครื่องสูบน้ำในพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากขณะเดียวกันค่ะชาวบ้านในพื้นที่ส่วนใหญ่ก็เลือกที่จะทำความสะอาดเบื้องต้นแล้วก็ยังคงนำข้าวของไว้ที่สูงติดตามสถานการณ์น้ำผ่านโซเชียลมีเดียแล้วก็ดูปริมาณน้ำในคูคลองใกล้เคียงเพื่อที่จะเตรียมพร้อมรับมือไว้ล่วงหน้าค่ะ ค่ะและที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือบริเวณชุมชนบ้านหัวควนค่ะในตำบลกำมะลานะคะจะเห็นได้ว่ายังคงมีโคลนแล้วก็ดินทรายจำนวนมากค่ะที่ชาวบ้านกำลังเร่งทยอยที่จะทำความสะอาดพื้นที่ค่ะในส่วนคูคลองเองก็พบว่ายังมีโคลนดินทรายอยู่จำนวนมากเช่นเดียวกันซึ่งตรงนี้แหละค่ะที่ทำให้ชาวบ้านค่อนข้างกังวลกับการรับมือน้ำที่กำลังจะมาถึงค่ะ
ขอบคุณคุณพัสราค่ะ